อาจารย์ขาพูดถึงเรื่องไฝกันหน่อยเกริ่นให้อาจารย์
ค่ะ
จริงๆอาจจะอยากรู้ว่าอาจารย์ดูออกไหมบางทีว่าคนลักษณะแบบนี้แน่มันต้องมีไฝตรงนั้นตรงนี้แน่เลย แต่ไฝเจ้าปัญหาอยากรู้ไหมว่ามันควรจะเอาออก
ค่ะ
และมันอยู่จุดไหนวันนี้ติดตามกับซินแสแน่จริง ซินแส แน่จริง
แน่จริง
ต้องให้อาจารย์บอกแล้วล่ะค่ะว่าตำแหน่งไฝเจ้าปัญหาควรเอาออกมีจุดไหนบ้างคะ
คุณ ยินดีเลยค่ะ คือไฝเนี่ยมีบริเวณหน้าผากหน้าผากเนี่ยเขาว่าจะขัดโชคค่ะหางคิ้วเนี่ยดึงปัญหาสันจมูกมีปัญหาสุขภาพใต้ตารับน้ำตาคุณขาส่วนบริเวณจมูกคือขัดความมั่งคั่งค่ะข้างปีกจมูกฝั่งซ้ายเก็บเงินไม่อยู่บนริมฝีปากซีกขวาไร้คู่บนริมฝีปากตรงกลางมีบุตรยาก
โอ้
บริเวณคางเป็นคนอยากรู้อยากเห็นส่วนบาและคอชีวิตเหน็ดเหนื่อยคุณขา แล้วต้องบอกนี้นะคะคุณขาที่ดิฉันบอกว่าสักครู่คือหางคิ้วเนี่ยดึงปัญหาถูกไหมมีไหมดูนะเนี่ย
ค่ะ
ข่าวแรกที่ไปดูคุณลองไปสังเกตดูค่ะ
ผู้ชายคนนั้นจำได้
ถูกต้องผู้ร้ายเนี่ยเขาจะ
อ๋อ
มีไฝอยู่ตรงบริเวณจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดดึงปัญหาเขาจะสร้างปัญหากับตัวเองตลอดเวลา
ใช่ใช่ อืม
เห็นไหมคะอยู่ข้างเดียวกับสิ่งที่แนะนำเลยดังนั้นใครที่มีไฝดังที่ฉันว่ามาเนี่ยถ้าเอาออกได้คุณควรจะไปเอาออกค่ะ
อืม
เพื่อความสบายใจนะคะที่สำคัญก็เอาง่ายๆถ้าคิดตามหลักความเป็นจริงเนี่ยมันเหมือนกับเวลาแต่งหน้าอะไรก็ตามมันไม่มีอะไรขัดหูขัดตานั่นเอง
ค่ะ อ๋อวิธีเอาออกไปจี้ออกอะไรอย่างนี้เหรอ
คุณขา ใช่แต่คุณเจี๊ยบเนี่ยดิฉันเห็นนะคะว่าคุณมีไฝอยู่เม็ดเท่าเป้งเลยนะคะคุณขาคุณ
อะไรอะไร ไม่มีอย่ามามั่วีไม่มี
ม คุณขาค
ไมุ่มีจริงๆ
ณลองไปดูกระจกด้านหลังคุณน่ะคุณมี
จริงเหรอ
คุณเชื่อเถอะค่ะคุณขาคุณนอนไม่ตื่นแบบนี้คุณต้องมีไฝตรงนี้แน่นอนคุณขา
แต่ด้านหลังมันมองไม่เห็นอะ ไฝตรงไหนเนี่ย
ไฝตรงบริเวณด้านหลังอ่ะคุณขาคุณมีแน่นอน
แล้วมันบ่งบอกอะไรไฝด้านหลัง
ก็นอนไงนอนอย่างเดียวไม่ตื่นนะคุณขา
<laughs> อารมณ์เหมือนขี้เซานอนเก่งนี่เหรอ
นอนเก่งไม่ตื่นแบบเนี้ย
เฮ้ยจริงเหรอเดี๋ยว
คุณลองไปดูสังเกตดู ลองให้คุณสามีคุณดูสิคะว่ามีจริงๆ
<laughs> จริงเหรอแต่ไอ้นอนเก่งอะนะยอมรับนอนจริงๆเป็นคนขี้เซา <laughs> แต่เรื่องไฝไม่รู้เลยว่ามีหรือเปล่า
ต้องมีสิคะ